พอสหรัฐหยุดส่งไอ้ขีปนาวุธซึ่งมันต้องใช้ในระบบเพื่อสกัดไอ้ขีปนาวุธของรัสเซียที่ยิงเข้ามาเนี่ยแปลว่าอะไรแปลว่าน่านฟ้าของยูเครนเนี่ยจะมีช่องโหว่ช่องว่าง เพราะนั้นเมื่อคืนยุโรปเนี่ยเขาคุยกันว่าจะทำยังไงนะถึงจะทดแทน สิ่งที่สหรัฐเคยทำได้ ก็เลยเป็นที่มาของแผนนี้นะแผนนี้เรียกว่าแผน Sky Shield Shield แปลว่าเกราะกำบัง Sky ก็คือ ท้องฟ้า Sky Shield ก็คือเกราะกำบังบนท้องฟ้าน่านฟ้ายูเครนนะฮะ เพื่อที่จะปกป้องพลเรือนนับล้านคนปกป้องจุดยุทธศาสตร์ทางการเมืองและการทหารของยูเครนนะในการประชุมฉุกเฉินของผู้นำยุโรปเมื่อคืนที่บรัสเซลส์เนี่ย มีการคุยเรื่องนี้นะแผนดังกล่าวเล่าให้ฟังว่าเป็นยังไง ถูกร่างโดยผู้เชี่ยวชาญด้านการทหารนะแผนก็คือว่าจะเอาเครื่องบินจากกองทัพอากาศของชาติยุโรป ประมาณ120ลำ ขึ้นตระเวน เพื่อปกป้องน่านฟ้าของยูเครนจากการโจมตีทางอากาศของรัสเซีย โดยจะเลือกพื้นที่เขาจะไม่ไปแนวด้านตะวันออกซึ่งเป็นแนวรบของยูเครนหลักๆเนี่ยจะอยู่ทางด้านตะวันออกก็คือโดเนสกับลูฮันส์นะ แต่ว่าไอ้ Sky Shield ของสหภาพยุโรปเนี่ยเขาจะปกป้องเมืองหลวงนะศูนย์กลางทางการเมือง จะปกป้องเมืองใหญ่ๆอย่างโอเดสซาลวิฟนะซึ่งมีประชาชนอยู่อาศัยหนาแน่นมากเหมือนกรุงเทพเราเชียงใหม่เราอะไรทำนองเนี่ยนะคะ จะเป็นเขตป้องกันแผ่นอากาศที่นำโดยยุโรปจะไม่ใช้ชื่อนาโต้ไม่เกี่ยวนะเป็นปฏิบัติการของยุโรปโดยเฉพาะเพื่อป้องกันไม่ให้รัสเซียใช้เป็นข้ออ้างเพื่อดึงนาโต้เข้าสงคราม ทำหน้าที่สกัดขีปนาวุธร่อนและโดรนจากรัสเซียที่พยายามมุ่งเป้าใส่เมืองและโครงสร้างพื้นฐานต่างๆของยูเครน ที่เราเห็นแล้วเมื่อกี้เนี่ยก็คือมิราจของฝรั่งเศสแต่อันนั้นเนี่ยไม่กี่ลำ แต่ที่เขากำลังร่างกันเนี่ยคือจะมีเครื่องบินประจำการ120ลำนะนักวิเคราะห์ชี้ว่าแผนนี้จะเข้าไปอยู่ในสิ่งที่เรียกว่า Truce in the Sky นะเพราะว่าประธานาธิบดีเซเลนสกี้เนี่ยออกมาเรียกร้องบอกว่าไอ้เรื่องการหยุดยิงเนี่ยมันต้องไม่ทำเฉพาะการหยุดยิงภาคพื้นดิน นะ แต่มันต้องทำการหยุดโจมตีทางอากาศด้วย แล้ว ถ้าเกิดรัสเซียไม่หยุดเนี่ย ยูเครนก็ต้องมีวิธีในการป้องกันตัวเองนะก็ใช้ Sky Shield ซึ่งเซเลนสกี้เนี่ยขอให้ชาติยุโรปช่วยนะคาดว่าปฏิบัติการ Sky Shield จะครอบคลุมนอกเหนือจากจะเป็นที่เมืองหลวงกรุงคีฟพื้นที่ด้านตะวันตกของยูเครนที่ตั้งของลวิฟแล้วนะฮะ จะพยายามปกป้องครอบคลุมพื้นที่ที่มีโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ของยูเครน3แห่ง ที่เตาปฏิกรณ์ยังเดินเครื่องทำงานอยู่นะฮะ แล้วก็จะไปปกป้องโอเดสซาซึ่งอยู่ทางตอนใต้จะเป็นเมืองท่าที่สำคัญ แล้วก็ลวิฟนะซึ่งอยู่ตะวันตกใกล้กับชายแดนโปแลนด์ เอกสารของชาติตะวันตกที่เปิดเผยออกมาระบุว่าปฏิบัติการ Sky Shield เนี่ย อาจสร้างผลกระทบ คืออาจจะมีผล ช่วยทำให้ยูเครนเนี่ย มีความปลอดภัย ได้ equal หรือว่าเท่ากับการมีกองกำลังภาคพื้นดินของยุโรป 10,000 นายนะฮะ The Guardian รายงานว่าแผนนี้ได้รับการสนับสนุนจากผู้นำชาติตะวันตก เกือบทั้งหมดนะแล้วก็มีผู้เชี่ยวชาญด้านการทหารอีกหลายคน โดยผู้เชี่ยวชาญด้านการทหารที่มีการเปิดเผยชื่อออกมาแล้วเห็นด้วยกับแผนนี้อย่างเช่นฟิลิป บริดเลิฟนะฮะคนนี้เป็นอดีตนายพลกองทัพอากาศสหรัฐและเป็นผู้บัญชาการทหารสูงสุดของนาโตในยุโรปมีชื่อของเซอร์ริชาร์ดซีเรฟอดีตนายพลกองทัพอังกฤษและรองผู้บัญชาการทหารสูงสุดของนาโตรวมถึงอเล็กซานเดอร์คาชเนียฟสกีอดีตประธานาธิบดีโปแลนด์ อีกคนที่เพิ่งจะออกมา ขึ้นข่าวเลยน้อง ใหม่ก็คือประธานาธิบดี เออร์ดวนของตุรกีนะเมื่อ1ชั่วโมงที่ผ่านมา เพิ่งจะเปิดแถลงข่าวนะหนูมีภาพไหม ประธานาธิบดีเออร์ดวนเปิดแถลงข่าวนะประกาศ เห็นด้วยนะกับ แนวคิด ของ ประธานาธิบดีมาครงและประธานาธิบดีเซเลนสกี้ในเรื่องของ Air Truce นะหรือว่าการปกป้องน่านฟ้าด้วยการใช้ Air Shield นะฮะ โดย การแถลงเนี่ย ผู้นำตุรกีบอกว่า we support the idea of establishing a ceasefire as soon as possible and stopping attacks in the air and at sea as a confidence building measure between the parties นะฮะ เออร์ดวนประชุมทางออนไลน์ กับสหภาพยุโรปนะ คือเนื่องจากตุรกีไม่ได้เป็นสมาชิกสหภาพยุโรปแต่ว่าตุรกีเนี่ยก็แสดงความปรารถนาดีแล้วก็แข็งขันมากในการที่จะเข้ามามีส่วนร่วมในการ รักษาสันติภาพในยูเครนนะเคย ส่งสัญญาณว่าจะส่งทหารตุรกีเข้ามาในยูเครนด้วยแล้วก็ในการประชุมที่บรัสเซลส์เนี่ย ประธานาธิบดีตุรกีก็ได้รับเชิญแล้วก็พูดคุยกันทางวิดีโอคอลอย่างที่เราเห็นนะอันนี้เป็นการประชุมไม่ใช่ประชุมใหญ่แต่ว่าเป็นประชุม ย่อยลงมาแล้วมีผู้นำยุโรปบางคนเข้าร่วมซึ่งอย่างที่เรียนไปประธานาธิบดีเออร์ดวนก็เห็นด้วยกับแนวคิดอันนี้นะคะ ที่จะให้มีการรักษา ความปลอดภัยทางน่านฟ้าของยูเครนนะซึ่งนักวิเคราะห์ก็มองว่านี่เป็นความเคลื่อนไหวที่สำคัญจากฝั่งยุโรปเพราะ จริงๆแล้วนี่ไม่ใช่ไอเดียใหม่นะ พี่จำได้ว่าเคยคุยกันหลายครั้งแล้ว นะคะแต่ตอนนั้นเนี่ย ไม่มีใครขยับ เพราะอะไรเพราะว่า โจไบเดนช่วยอยู่นะตอนนั้นสหรัฐยังหนักแน่นมั่นคงยังไงก็ไม่เปลี่ยนนะยังไงก็ช่วยยูเครน แล้วก็ระบบป้องกันภัยอากาศนะที่สหรัฐส่งให้มันก็ครอบคลุมอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราไม่มีความจำเป็นต้องทำแบบนี้เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยถ้าเกิดทำเนี่ย ยุโรปก็กลัวว่ามันจะเป็นการไป เรียกว่าเป็นเหตุผลให้รัสเซีย ใช้เป็นข้ออ้างว่าเนี่ยกองทัพของยุโรปเข้ามาแล้วยุโรปเป็นสมาชิกนาโต้เพราะฉะนั้นนาโต้กำลังเผชิญหน้ากับรัสเซียโดยตรงใช่ไหมนะ คือจริงๆแล้วเขาบอกยุโรปก็ไม่ได้อยากเอาแผนนี้มาใช้ถ้าไม่มีความจำเป็นจริงๆและวันนี้ก็อาจจะถึงเวลาที่จำเป็นนะเพราะว่าถ้าน่านฟ้าของยูเครนมันมีช่องโหว่ช่องว่างเนี่ยโอกาสที่พลเรือนจะเสียชีวิตหลักหมื่นหลักแสนเนี่ยเยอะมากนะเพราะว่า เวลามันลงมาเนี่ยเจ้าพระคุณเอ้ย ตึกพังแบบ ตึกพี่นาไปเห็นที่คาคีฟเนี่ยตึกแบบ 14-15 ชั้นน่ะ พังหมดเลยอะ ตอนนั้นเนี่ยคืออย่างคาคีฟเนี่ยเป็นจุดแรกที่โดนแล้วตอนนั้นเนี่ยยังไม่มีระบบป้องกันภัยอากาศนะตอนที่บุกมากุมภาพันธ์ปี 2022 เนี่ยคาคีฟโดนก่อนมันมีตึกหนึ่งอ่ะ15 ชั้นน่ะพังแบบพังไปครึ่งหนึ่งอ่ะ เพราะฉะนั้น ในแง่ของมนุษยธรรมเนี่ย ปกป้องชีวิตพลเรือนเนี่ย ก็ต้องถือว่า ยุโรปยอมนะยอมเสี่ยงแต่ว่าเขาจะไม่เอาไปประจำการหรือว่าไปบินแถวแถวที่มันใกล้แนวรบเขาจะบินเฉพาะจุดที่ ใกล้เมืองหลวงนะคะแล้วก็พวกท่าเรือ พวกจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญนะ อันนี้ก็คือ เรื่องของแผนของยุโรปที่ถูกงัดมาใช้นะ แผน Sky Shield จัดทำขึ้น2 ปีกว่าแล้วนะโดยอดีตนักวางแผนของกองทัพสหราชอาณาจักร ร่วมกับกองกำลังของยูเครนแล้วก็มีการหารือกับกระทรวงกลาโหมของยุโรปแล้วนะ หลังจากนี้ถ้าจะเอามาใช้เนี่ยต้องรอฉันทามติร่วมกับชาติยุโรปว่าจะเอาหรือเปล่า เพราะว่ามันก็มีข้อที่ควรระวัง เนื่องจากนี่อาจจะเป็นการเผชิญหน้า โดยตรงกับกองทัพรัสเซียยกตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดเครื่องบินของสหภาพยุโรปบินอยู่เพื่อสกัดขีปนาวุธแล้วถ้าเกิดสกัดพลาดขีปนาวุธมันมาโดนเครื่องบิน แล้วตกลงมาอย่างเงี้ย จะเกิดอะไรขึ้น แล้วต่อให้ ไม่ได้เข้าไปในนามของนาโต้นะแต่ว่าถ้ามันเกิดความเสียหายกับ เรื่องของ ชีวิตนะของนักบิน ที่ไม่ใช่นักบินยูเครนเนี่ย นาโต้จะเอายังไง นะมันจะเอายังไง อันนี้คือสิ่งที่ต้องคิดแล้ว ถ้าเกิดเป็นเช่นนั้นจริงๆเนี่ย นาโต้จะเข้ามาปกป้องหรือเปล่า เดี๋ยวไปดูข่าวต่อไปว่าทรัมป์พูดยังไงแต่ว่านิดหนึ่งเขาบอกว่าถึงแม้จะมีข้อกังวลว่าไอ้แผน Sky Shield เนี่ยมันอาจจะทำให้เกิด การเผชิญหน้ากับรัสเซียแต่ฝ่ายที่สนับสนุนแผน Sky Shield โต้แย้งว่าความเสี่ยงของนักบิน กับแผน Sky Shield นั้นต่ำนะเพราะว่ากองทัพอากาศรัสเซียเนี่ย ไม่กล้าที่จะบินเครื่องบินขับไล่ของตนไกลเกินกว่าแนวหน้าในภาคตะวันออก อันนี้จริงนะเพราะว่า รัสเซียไม่เคยเอาเครื่องบินเข้ามา ไกลเกินแนวตะวันออกเลยตะวันออกก็คือแถวโดเนสกับลูฮันส์นะส่วนใหญ่จะบินแบบ บินอยู่ขอบๆนะเข้ามาบ้างแต่ว่า3ปีที่ผ่านมาต้องบอกว่ายูเครนเนี่ยรักษาน่านฟ้าของตัวเองได้ดีนะได้ดีแล้วก็ถ้าเกิดไปคีฟหรือว่าไปที่ยูเครนแล้วได้ยินเสียงเครื่องบินกระหึ่มเนี่ยก็จะเป็นเครื่องบินรบของยูเครนนะ เขาบอกว่าที่ผ่านมากองทัพรัสเซียก็ไม่ได้เอาเครื่องบินบินเข้ามาในน่านฟ้าของยูเครนอยู่แล้วนะถ้าจะอยู่ก็อยู่แถวแนวรบ เพราะฉะนั้นถ้าเกิด Sky Shield ของสหภาพยุโรปเนี่ยไม่ได้ไปแถวแนวรบเนี่ยโอกาสที่จะเผชิญหน้าโดยตรงกับกองทัพรัสเซียก็จะน้อยแต่อย่างพี่นาคิดเองนะว่าแล้วถ้าเกิดมันโดนขีปนาวุธมันจะทำยังไงใช่ไหม เพราะฉะนั้นอันเนี้ยมันก็เลยเป็นที่มาของว่าถ้าสมมติว่ามันเกิดการปะทะกันทางอากาศจริงเนี่ย ต่อให้เข้าไปในภารกิจของยุโรปเนี่ยแต่ว่า ชาติยุโรปเป็นนาโต้นาโต้จะเอายังไงนะ เอาเข้าจริงนาโต้เนี่ยก็คือสหรัฐนั่นแหละเพราะว่าสหรัฐมีเสียงใหญ่ที่สุดมี เรียกว่ากองกำลังมากที่สุดแล้วก็เป็นเขาเรียกเป็นขาใหญ่นาโต้นะ ก็ต้องถามสหรัฐว่าถ้ามันเกิดเหตุการณ์อย่างนี้นาโต้จะ activate นะหรือว่าประกาศใช้มาตรา 5 ของนาโต้หรือเปล่า มาตรา 5 ก็คือนาโต้เนี่ยมีกฎบัตรมีมาตราแค่14 มาตรานะแล้วที่เราได้ยินเยอะที่สุดคือมาตรา 5 ถ้าเกิดสมาชิกชาติใดชาติหนึ่งถูกทำร้ายถูกโจมตีจะเท่ากับการโจมตีนาโต้ทั้งมวลนาโต้จะต้องตอบโต้ ย้ำอีกครั้งนะว่า NATO เคย activate หรือประกาศใช้มาตรา 5 ครั้งเดียวนับตั้งแต่ก่อตั้ง NATO มา 80 ปี นั่นคือปี 2001 นะเกิดเหตุการณ์ 11 กันยายน กลุ่มอัลไกดา ถล่มอาคาร World Trade Center อาคารเพนตากอน และสหรัฐ ประกาศสงครามกับผู้ก่อการร้ายตอนนั้นชาตินาโต้ ให้ความเห็นว่านี่คือการที่พันธมิตรถูกโจมตี ก็เห็นชอบประกาศใช้มาตรา 5 แล้ว ทหารของนาโต้นะจากทุกชาติไปช่วยสหรัฐรบในอัฟกานิสถาน อยู่ 20 ปี กรณีบุกอิรักไม่ได้เป็นนาโต้นะบุกอิรักของบุชปี 2003 เนี่ยเป็นการร่วมมือระหว่างสหราชอาณาจักรและสหรัฐแค่2ชาตินาโต้เฉพาะอัฟกานิสถาน แล้วมีทหารยุโรปและทหารที่ไปช่วยสหรัฐเสียชีวิต1 ใน 3 ของทหารที่เสียชีวิตทั้งหมด เพราะฉะนั้นคนก็ไม่พอใจเวลาเจดีแวนส์มาบอกนะบอกว่า ชาตินาโต้ไม่เคยขอบคุณเราคนก็บอกว่า ถ้าจะมีใครสักคนที่เคยใช้มาตรา 5 ก็จะเป็นคุณแล้วพวกเราก็ไปช่วยคุณแล้วเราก็เสียชีวิตทหารไป เป็นพันคนเราไม่เคยพูดเรื่องนี้นะอันนี้เป็นรอยร้าวของยุโรปแต่ anyway ถามว่าแล้วนาโต้จะประกาศมาตรา 5 หรือเปล่าก็ต้องไปถามทรัมป์นะ